น้องสูงเท่าไหร่ครับ
158
เอาไปเลย158 บาท ถ้าน้องตอบภาพข้างบนเนี่ยได้
คอแล้วก็นก แล้วก็รีดคอนกรีต
ฮะอะไรนะ
คอนกแล้วก็รีด แต่ว่ามันแบ่งเป็นคอควายออ่างนอหนูก่อน แล้วก็ค่อยอ่านเป็นกอไก่จากนก
อ๋อ
แล้วก็บวกกับรีด
เฮ้ยชัวร์ปะ
ชัวร์
คอนกรีตเป็นคำตอบที่ ถูกเฮ้ยเอางี้เดี๋ยวพี่คูณ2ให้พอต่อไปปะ
ได
แต่ถ้าเกิดตอบไม่ได้นี่พี่ยึดหมดเลยนะ
้ ได้ค่ะ
คำนี้
เออขอคิดแล้วเนี่ย <laughs> อาจจะสองพยางค์ไม่ก็หนึ่งเป็นเก้าก็ได้
9ก็ได้
ก็คิดออก <laughs> ยาก
บอกแล้วว่ามันยาก พี่ใบให้มี2พยางค์
<laughs> เก้าได้ไม่ได้อ่ะ
ตอบไม่ได้เหรอ
เก้าเก้าเข็มเหรออะไรอ่ะ
9 เข็ม
ชัวร์คิดไม่ออกแล้วอ่ะ
9เข็มเป็นคำตอบที่ ยังไม่ถูกครับโอ้โหน้องติดตามพี่ปะ
ติดตาม
ไม่เป็นไรเอาไปเลยพี่ให้จริง
จริงเหรอคะ ใครรู้ว่าภาพข้างบนคืออะไรคอมเมนต์บอกหนูหน่อยนะคะ